อันยอง ทุกคน อ่ะ ชุดไม่เหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ เอ้ย ใส่ชุดเดิม เออ ใช่ เราจะมาแกะบั้มกัน ก็คือบั้มอัลบั้มที่2ของ 4EVE นะคะ เราแกะบั้มแรกกันไปแล้วทุกคนฝากกลับไปดูคลิปนู้นด้วยนะ แล้วก็ เราใส่เสื้อตัวเดิมกับบั้มที่แล้วเลย เพราะว่ามันมาพร้อมกันทุกคน รอบแรกเราไม่ได้สั่ง แล้วก็รอบนี้นะคะ เราได้เป็นอันนี้มานะคะทุกคน อู้เราควรเก็บกระดาษไว้เนาะ มันจะได้แบบห่อน้องไว้เหมือนเดิม ก็คือเก็บมาสะสมค่ะทุกคน อุ้ยอะไรวะ ทุกคนมันอลังการมาก อันนี้ก็คือแบบ แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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  รักจริงแต่ไม่หลอก โอ้ โหบั้มนี้อลังการมากทุกคน ตึงตึงเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไร อุ้ย ก็เดี๋ยวนะคะทุกคน นี่เราได้อันนี้มา อู้แผ่นซีดีมันติดอันนี้นิดนึง อู้ นี่นะคะทุกคน Trick or treat นะคะ อู้อ๋อ ทุกคน นิดนึงอะทุกคนอ่ะอันนี้หลุด ก็ใส่ไป เราไม่เป็นไรนะคะ ใส่น้องกลับไปเหมือนเดิม นะคะอันไหนหน้าหลัง นี่นะคะทุกคนก็คือได้แผ่นซีดีหนึ่งอัน เขาเรียกเป็นอันไหมใช่เขาเรียกเป็นอันโอเค อันนี้นะคะทุกคนก็จะได้เป็นแผ่นซีดีเนาะแล้วก็ อันนี้คือ Trick or Treat Bag of Sweets นะคะ 4EVE Walking down the street นะคะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะทุกคนเรามา อู้มันเหมือนจะเป็น อุ้ยให้ทุกคนเห็นก่อนเลยนะเนี่ย มันเหมือนว่าจะเป็น รูปหรือเปล่าอู้ไม่ใช่ยังไม่ใช่นะคะ อ๋อ อันนี้เป็นแนวเพลงทุกคน แล้ว อุ้ย เอ็มเห็นไหมล่ะ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นเนื้อเพลงนะคะ เป็นเนื้อเพลงแล้วก็เป็นรายชื่อเพลง แล้วก็ เป็นโปสเตอร์นะคะ ที่เราเห็นกันใน Official เนาะ แล้วก็ อุ๊ยแอบเห็นแล้วว่าน้องพันนะคะ เราสุ่มได้น้องพันนะคะ เรามาดูว่า แต้มบุญเราจะถึงไหม 1 2 3 จริง อุ๊ยเสียงดัง ทุกคนได้คุณโจนะคะ ฉันดีใจ คุณโจ จุนโจ คุณโจ อุ๊ยได้แอคนี้ด้วยอะทุกคน อุ๊ยน้องพันกับคุณโจนะคะ ก็คือแบบ ได้ใช้หมดไปในบัมนี้แล้วค่ะบอลรอบที่แล้วไม่ได้นะคะ อุ้ยทุกคนดีใจ ดีใจมาก อุ้ยขนลุกเลยนะ ขนลุกเลย ทุกคนได้โจลินน่ะ อุ้ย คุณโจนะคะ ทับใจละ บัมถูกมากนะทุกคนคือแบบ แล้วแบบคุณภาพอ่ะดูสิแล้ว ทุกคน I love for Eve ฉันจะเป็น for I ตลอดไป วิแล้วแพคเกจจิ้งอ่ะทุกคนดูดีความแบบ detail เขาคือดีมากนะ มานะคะ เราจะเก็บมันไว้อย่างดี ให้มันเหมือนเดิมตอนที่เราเก็บมา แล้วก็ อันนี้นะคะทุกคน คือน่าจะเป็น photobook อุ๊ยแบบเขาเรียกอะไรนะ เหมือนสมัยก่อนใช่ป่ะ มันจะมีปก ใส่ปกมาให้ด้วยนะคะ โอ้ย ก็คือ photobook นะคะทุกคน อุ้ย รูปดีมาก อุ้ยทุกคนมันมีกิมมิคด้วยนะ แบบว่า trick or treat ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบเฉลยออกมาเป็นใครจ้าดา นี่นะ อุ๊ย อันนี้มีแบบว่าน้องๆเขียนมาด้วยนะคะ อันนี้ของน้องอาไอนะคะ เขียนว่า for I ดีใจที่ได้รู้จักขอบคุณที่เป็นครอบครัวเดียวกัน ขอให้มีความสุขมากๆ และอิ่มเอมกับอัลบั้มใหม่พวกเรานะคะ อุ๊ย เนี่ย ทุกคนมันก็คือแบบว่าเป็น trick or treat นะ ที่ตอนแรกที่เขาปล่อยมาเนาะ ทาง Official ปล่อยมา แล้วก็จะเป็นแบบ แล้วก็มีบทความของน้องๆ แล้วก็พร้อมลายเซ็นทุกคนเลยนะ อุ๊ยทุกคนแบบ เหมือนเขียนแบบลายมือตัวเองด้วยนะเนี่ย เหมือนอย่างเงี้ย แล้วก็มีลายเซ็นนะคะ อุ้ยเรามาอ่านของคุณโจกันดีกว่า นี่นะคะ ก็เป็นตอนแรกเนาะที่แบบว่าเป็นภาพ teaser ออกมานะคะ อุ้ยสวัสดี For I ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่สนับสนุนคอย support พวกเรามาโดยตลอดสำหรับผลงานอัลบั้มใหม่ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รูปน้องนะคะ อุ้ยก็คือทุกคนก็มีคือทุกคนมีบทความ แล้วก็แบบว่าเป็นลายเซ็นนะคะ แล้วก็เป็นรูปที่ทุกคนได้เห็นทาง Official เนาะแล้วก็ อุ้ยคุณเฮนโรเซนบูมนะคะ หูแล้วก็ลูก ทุกคน ดื้อมาก โอ้โห แซ่บสุดๆอ้ายคุณโจ คุณโจรูปนี้ cute มาก อุ้ย อุ้ยอันนี้ทุกคนไม่รู้เห็นใน Official หรือเปล่า แต่แบบรูปนี้สวยมาก ดูความแบบ costume เอยอะไรเอย อุ๊ย โจไมหรือ ไมโจ <laughs> โจไมหรือไมโจนะคะ เราทีมโจไมนะคะทุกคน <laughs> ประกาศกันตรงนี้ไปเลย คือสวยมาก อุ้ย ฝ้ายก็คือสวยวันสวยคืนนะคะทุกคน ฝาก 4EVE ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนน้องๆคือตั้งใจมาก แล้วก็น้องๆทุกคนก็คือแบบ ใส่เต็มตลอดนะคะ อุ้ยทุกคน มันมีกิมมิกเราเพิ่งเห็น อันนี้นะคะ ตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กด้วย แป๊กนี่ อัลบั้มสวยมาก นี่นะคะ ทุกคนก็คืออัลบั้มแรกนะคะ ที่เรารีวิวกันไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ Trick or Treat นะคะ อัลบั้มล่าสุดของน้องๆ เป็น 2 อัลบั้มแล้วนะคะ ที่น้องๆได้ออกมาอย่าลืมฝากเจ้าฟีฟทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ For I คนนี้นะคะ ก็จะเป็นในหน้าที่ support น้องๆตลอดไปนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย